พระธรรมอิสยาห์บทที่สิบสอง ในวันนั้นท่านจะพูดว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ ถึงแม้พระองค์ทรงพระพิโรธข้าพระองค์ พระพิโรธของพระองค์ก็ได้หันไป และพระองค์ทรงปลอบโยนข้าพระองค์ แน่นอน พระเจ้าทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะวางใจและไม่กลัว องค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเป็นพลังและบทเพลงของข้าพเจ้า พระองค์ได้ทรงมาเป็นความรอดของข้าพเจ้า ท่านจะตักน้ำจากบ่อแห่งความรอดด้วยความยินดี ในวันนั้นท่านจะกล่าวว่า จงขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า จงร้องทูลออกพระนามของพระองค์ จงแจ้งให้หมู่ประชาชาติทราบถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ และประกาศว่าพระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูน จงร้องเพลงสดุดีองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ประเสริฐ จงประกาศให้ทั่วทั้งโลกทราบถึงเรื่องนี้ ชาวซิโยนเอ๋ย จงโห่ร้องและร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดี เพราะองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล ผู้ประทับท่ามกลางพวกท่านนั้น ยิ่งใหญ่นัก
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมอิสยาห์บทที่สิบสองนะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร และข้าพเจ้าต้องการจะสอนท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สองครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าดูสิ พระเจ้าเป็นความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะวางใจและไม่กลัว เพราะพระยาเวห์คือพระยาเวห์เองทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า และพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าแล้ว พี่น้องครับพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าพระเจ้าเป็นสามสิ่งของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็คือผู้ที่บันทึกพระคัมภีร์ตอนนี้ หรือข้าพเจ้าก็คือผู้ที่อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือพวกเราทุกคนก็เป็นข้าพเจ้าได้ทั้งนั้น เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ พระเจ้าทรงเป็นความรอดของเรา หมายความว่าพระเจ้าเป็นอะไรครับ พระองค์เป็นสามสิ่งเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ ประการที่หนึ่งก็คือพระเจ้าทรงเป็นกำลัง ของเรา นั่นหมายความว่าในยามที่เราขาดกำลัง ทั้งฝ่ายร่างกายนะครับ เหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้าจากสิ่งใดก็ตาม หรือจิตใจนะครับ ความท้อถอยใจ ความหมดหวัง ความหดหู่ ซึมเศร้า ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม เราสามารถเข้ามาขอกำลังจากพระเจ้าได้ และพระองค์จะเสริมกำลังเราให้เดินได้โดยไม่เหน็ดเหนื่อย ให้วิ่งโดยไม่อ่อนเปลี้ย และทำในสิ่งที่เกินความสามารถคือบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเพราะได้กำลังที่มาจากพระเจ้า อิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อที่ สามสิบเอ็ด ได้บอกไว้ เมื่อเราขาดกำลังขอให้เรา ท่องพระคัมภีร์ตอนนี้ ขอกำลังจากพระเจ้า และท่านจะมีประสบการณ์คือท่านจะมีกำลังขึ้นทั้งกำลังฝ่ายร่างกาย และกำลังฝ่ายจิตใจ อาเมนไหมครับ พระเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า ประการที่สองที่พระคัมภีร์ตอนนี้ข้อนี้พูดถึงคือ พระเจ้าทรงเป็นบทเพลงของข้าพเจ้า หมายความว่าไงครับ หมายความว่าในเวลาที่เราเศร้าโศก ในเวลาที่เราขาดความชื่นชมยินดีนั้น เราสามารถจะเข้ามาหาพระเจ้า ผู้เป็นแหล่งแห่งความยินดีบทเพลงก็คือความชื่นชม ความยินดี คนร้องเพลงเพราะเขามีใจล่าเริงใช่ไหมครับ พระเจ้าเป็นแหล่งแห่งความยินดี และพระองค์จะทำให้จิตใจของเรา เปลี่ยนจากความเศร้าโศก กลายเป็นความชื่นชมยินดีได้นะครับ คนจะร้องเพลงเมื่อเขามีความสุขความยินดี และพระเจ้าเป็นบทเพลงคือพระเจ้าเป็นความสุขเป็นความยินดีของเรา พี่น้องครับไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตจะเป็นอย่างไร มีพระเจ้าเราก็มีความยินดีแล้ว อาเมนไหมครับ ไม่เพียงแต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังในยามที่เราเหน็ดเหนื่อยนะครับ ฝ่ายร่างกายฝ่ายจิตใจ พระเจ้ายังเป็นบทเพลงในเวลาที่เราเศร้าโศก ในเวลาที่เราไม่ชื่นชมยินดี เราสามารถจะเข้ามาหาพระเจ้า และก่อให้เกิดความชื่นชมยินดีได้ เราสามารถเข้ามาร้องเพลง เพราะพระองค์ทรงเป็นบทเพลง เราเข้ามาหาพระองค์ เรามีบทเพลงใหม่ๆ ร้องกับพระเจ้านมัสการพระเจ้าเสมอนะครับ ทุกครั้งที่ผมรู้สึกเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้าจากการรับใช้ต่างๆ ผมก็จะเปิดเพลงนมัสการพระเจ้าทาง YouTube นะครับ ฟังนะครับ แท้จริงแล้วทุกวันนะครับ ก่อนที่จะอ่านพระคัมภีร์ประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็จะเปิดเพลงนมัสการพระเจ้าส่วนตัวคนเดียวก่อนนะครับ เพื่อรับกำลังรับเรี่ยวแรงที่มาจากพระเจ้ารับความสดใหม่ รับความชื่นชมยินดีจากพระองค์ก่อนที่จะเริ่มต้นอ่านพระคัมภีร์ประจำวัน นอกจากพระเจ้าเป็นกำลัง พระเจ้าทรงเป็นบทเพลง อันสุดท้ายก็คือพระเจ้าเป็นความรอด หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเมื่อเราอยู่ในอันตรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกายภาพหรือ ฝ่ายจิตใจ หรือฝ่ายจิตวิญญาณเมื่อเราไม่มีทางออกจากอันตรายนั้นๆให้เราเข้ามาหาพระเจ้าเพราะพระองค์เป็นความรอดของเราหมายความว่าพระองค์จะช่วยเหลือเราในยามที่เราจนตรอกในยามที่เราอับจนในยามที่เราหมดหนทางพระเจ้าจะ เปิดช่องทางที่กำแพงนั้นให้กับเราพระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่าเมื่อเราจนตรอกพระเจ้าก็จะเปิดช่องทางลับให้กับเรานะครับหรือ ถ้าพระองค์ไม่เปิดพระองค์ก็จะกระทำให้เรากระโดดข้ามกำแพง ข้ามอุปสรรคข้ามปัญหานั้นได้พระเจ้าเป็นป้อมปราการที่เข้มแข็งเมื่อทหาร วิ่งเข้าไปหลบอยู่ในป้อมปราการนั้น เขาก็จะปลอดภัยป้อมปราการก็เลยเป็นความรอดพระเจ้าก็เลยเป็นความรอดของเราที่จะวิ่งเข้าไปลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ชื่อเยซูแปลว่าอะไรครับพระเจ้าผู้ทรงช่วยให้รอดนั้นชื่อเยซูแปลว่าพระเจ้าผู้ทรงช่วยให้รอดและพระคัมภีร์ตอนนี้ก็บอกจริงๆว่าพระเจ้าทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าแล้วพี่น้องครับไม่ว่า ท่านกำลังเจออะไรอยู่ในสถานการณ์ในชีวิตของท่าน ท่านรู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วท่านรู้สึกว่าจะไม่รอดแล้วอย่าลืมนะครับพระเจ้าทรงเป็นความรอดของท่านวิ่งเข้าไปหาพระองค์ท่านจะรอดท่านจะปลอดภัยจากพยันอันตรายพระองค์เป็น ป้อมปราการเข้มแข็งเป็นโล่ล้อมชีวิตของท่านผู้เขียนพระธรรมอิสยาห์ตอนนี้บอกอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าทรงเป็นทั้งกำลังของเรา พระเจ้าทรงเป็นทั้งความชื่นชมยินดีของเราและพระเจ้าเป็นทั้งผู้ที่จะช่วยกู้เราให้รอดจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานี่ก็คือ ประสบการณ์ของที่ผู้ที่เขียน พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องผู้รับใช้พระเจ้าและสมาชิกทุกๆคนนะครับให้เรียนรู้จากการเข้ามาหาพระเจ้าในยามที่เราเหน็ดเหนื่อยในยามที่เราอ่อนแอในยามที่เราต้องการกำลังใจ ในยามที่เราไม่สามารถจะหากำลังใจได้จากมนุษย์ไม่สามารถจะหากำลังใจได้จากพี่เลี้ยงไม่สามารถจะหากำลังใจได้กับพี่น้องแต่มีอยู่ที่ที่หนึ่งที่พระองค์จะทรงให้กำลังกับเราเสมอก็คือในพระเจ้าของเรา นะครับพี่น้องถ้าขาดความชื่นชมยินดีตัดสินใจร้องเพลง นมัสการพระเจ้าเปิดเพลงนมัสการพระเจ้า ไม่ช้าความชื่นชมยินดีก็จะหลั่งไหลเข้ามาในจิตใจของเรา เมื่อเกิดความกลัว เมื่อเจอกับศัตรู เมื่อเจอกับสถานการณ์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่รู้สึกว่าจะไม่รอดแล้ว รู้สึกว่าธุรกิจจะไปไม่รอดแล้ว รู้สึกว่าครอบครัวจะไปไม่รอดแล้ว รู้สึกว่าชีวิตจะไปไม่รอดแล้ว รู้สึกว่าการเงินจะไปไม่รอดแล้ว อะไรก็ตามที่ท่านคิดว่าจะไปไม่รอดแล้ว พระเจ้าทรงเป็นความรอดของเรา เข้ามาหาพระองค์ ประสบการณ์ที่เดินกับพระเจ้า รับใช้พระเจ้ามามากกว่า สามสิบห้า ปี ได้ยืนยันว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ข้อนี้เป็นความจริงในชีวิตของเรา มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาจจะเป็นช่วงที่ก่อนโควิด ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คริสตจักร มีปัญหาบ้างในเรื่องของการเงิน เนื่องจากเงินถวายก็ลดน้อยถอยลง แต่เราก็อธิษฐานกับพระเจ้าให้ขอพระองค์ทรงโปรดดูแลคริสตจักรของเราในเรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ ผมเคยแบ่งปันไปแล้ว ถ้าพี่น้องเอ่อฟังในคำเทศนาในครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ว่าทุกๆวันจันทร์นะครับ ผมกับภรรยานะครับ จะต้องไปอัปเดต bank book เพราะ bank book นั้นเป็นการที่คนในโบสถ์ของเราโอนเงินเข้ามาถวายสิบรถหรือถวายพิเศษนะครับ วันจันทร์วันนั้นเราก็ปกติครับเป็นวันหยุดของเรา เราก็ไปทานข้าว เสร็จแล้วเราก็ไปที่ห้าง ห้างสรรพสินค้า ซึ่งมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ แล้วก็ภรรยาก็เอานะครับสมุดบัญชีของนะครับคริสตจักรไปอัปเดตนะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาเอาสมุดเข้าไปในเครื่องเนี่ย มันก็จะใช้เวลานานใช่ไหมครับ มันจะอัปเดต เพราะหนึ่งยอดก็จะมีเสียงหนึ่ง หนึ่งครั้งใช่ไหมครับ สองยอดก็จะมีเสียงสองครั้ง ปกติเมื่อเราเอาสมุดไปใส่แล้วก็จะได้ยินเสียงนะครับ หลายๆครั้ง ซึ่งเราก็ชอบใช่ไหมครับ เพราะว่าเสียงหลายๆครั้งก็หมายถึงว่าเงินถวายเนี่ยหลายคนถวายแล้วก็มาก แต่พี่น้องครับ วันนั้นเนี่ยเมื่อเราเอาสมุดใส่เข้าไปนะครับพี่น้อง มีเสียงดังครั้งเดียวแล้วครับ แล้วก็หยุดเลยครับ โอ้ เรา แปลกใจมาก แล้วก็ตกใจมากเลยว่า โอ้โห ทำไมสัปดาห์นี้มีคนถวายน้อยมากนะ ถวายคนเดียวเองนะครับ แต่เมื่อเรานะครับมองที่จำนวนเงินที่คนคนเดียวนั้นถวาย เราก็รู้สึก ตกใจมากเลยครับ แล้วเราก็ เต็มไปด้วยการขอบพระคุณของพระเจ้านะครับ มีเงินนะครับเข้ามาในบัญชีนะครับ มากมายแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มากมายมากเลยครับพี่น้องพระเจ้าทรงดูแลคริสตจักรของเราพระองค์ทรงเป็นความรอดของเราถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมได้เรื่องนี้ก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องได้ อาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้า เราสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์เป็นกำลังของเราพระองค์ทรงเป็นบทเพลงความชื่นชมยินดีของเราและพระองค์ทรงเป็นความรอดของเราอธิษฐานเผื่อเพื่อนผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนซึ่งอาจจะมี ปัญหาบางสิ่งบางอย่างและเขาต้องการการช่วยกู้เขาต้องการการช่วยเหลือจากพระองค์ขอพระเจ้าให้เขาได้รับการหนุนใจจากการแบ่งปันในวันนี้ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน